มาตามสัญญาแล้วครับทุกคนกับการเผาถ่านนะครับ เผาให้ครบทั้งทุกเตาเลยนะครับ คราวที่แล้วนะครับ เราเผาเป็นเตาถัง 200 ลิตรไปแล้วนะครับ แนวตั้งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ หรือว่ากดไปที่ playlist เผาถ่านนะครับ ส่วนเตานี้เป็นเตาแบบท่อวงปูนนะครับ เป็นเตาแรกในการทำอาชีพเผาถ่านของทิดวันครับ นี่เป็นเตาที่สร้างเงินเตาแรกเลยนะครับ เตานี้เผาง่ายเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ คร่าวๆนะครับ เตาแบบนี้คือการเอาท่อวงปูนเนี่ยเอามาตั้งซ้อนกันนะครับ แล้วก็เอาดินผสมแกลบผสมทรายปะข้างในไม่ให้ท่อมันโดนความร้อนโดยตรงนะครับ เพราะว่าปูนโดนความร้อนโดยตรงเนี่ยมันจะแตกมันจะร้าวนะครับ ท่อวงปูนที่ทิดวันใช้นะครับ ใช้ขนาดสูง 40 เซนติเมตรกว้าง 1 เมตรนะครับ แนะนำอย่าวางเกิน 2 ชั้นนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บถ่านลำบากมันจะสูงเกินไปสำหรับการวางท่อนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีพื้นต่างระดับนะครับ มีพื้นต่างระดับมันไม่เท่ากันเนี่ยให้เอาท่อวางไว้ข้างบน แล้วก็ขุดลงมาข้างล่าง ขุดเป็นรูปแอ่งกระทะนะครับ แต่ถ้าใครมีพื้นที่เรียบๆให้ทำเหมือนทิดวันแบบนี้ครับก็คือเอาหินตั้งนะครับ เอาท่อเนี่ยวางบนก้อนหินหรือก้อนอิฐนะครับ วางไม่ต้องสูงมากนะครับสัก 20-30 เซนก็พอครับ จากนั้นเราก็จัดให้ตรงนะครับอย่าให้มันเอียงเช็คให้ดีนะครับ ก่อนที่เราจะเอาท่อท่อนที่ 2 มาวางนะครับ ท่อท่อนที่2นะครับ ถ้าเกิดใครใส่รถอย่างทิดวันเนี่ยมันจะพอดีนะครับ หมายถึงรถเตี้ยๆนะครับ รถยกสูงเนี่ยสูงเกินไปนะครับ ชั้นที่2เนี่ยเราก็จะถอยรถมาพอดีแล้วก็ลากลงเลยครับ หนักนะครับเนี่ยท่อนี้ท่อกว้างเมตรหนึ่งนะสูง 40 เซนยังหนักเลยนะครับ แล้วก็ตั้งจัดแจงให้มันเข้ากัน แล้วก็จะได้ลักษณะนี้ครับ นี่คือข้างหน้านะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีอิฐวางไว้แบบนี้ครับ แล้วก็ก้อนหินวางไว้แบบนี้เหมือนกันครับ ข้างในไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงอิฐตรงหินเนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาขี้โคลนมาปิดหมดแล้วนะครับ ส่วนการปะขี้โคลนเนี่ยขอติดไปคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ค่ำแล้วครับหนาวด้วยนะครับ แนะนำนะครับใครที่ทำนะครับให้ทำใกล้แหล่งน้ำแล้วก็ใกล้ขี้โคลนนะครับ มันจะได้สะดวก ฝากกดติดตามทิดวันทันเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ การเผาถ่านด้วยเตาท่อวงปูน EP 2 นะครับ EP นี้เราจะเริ่มทำก้นเตากันนะครับ ก่อนอื่นเรามาเก็บวัตถุดิบฟรีก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นแกลบครับได้ฟรี วัตถุดิบที่2นะครับก็คือดินเหนียวครับ ถ้าเกิดเป็นดินเหนียวปนทรายเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ ของทิดวันเนี่ยตรงนี้เป็นดินแล้วก็หินกรวดนิดๆครับก็ใส่กันไป แล้วก็อย่างที่ทิดวันบอกนะครับหาที่ใกล้ๆแหล่งน้ำแล้วก็ดินนะครับ อย่าเดินไกลแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่ที่ที่เราผสมได้นะครับ แล้วก็ใส่ทราย ถ้าเกิดใครที่เป็นดินเหนียวๆอย่างเดียวอ่ะให้เติมทรายลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าทรายกับแกลบนะครับจะช่วยให้ดินเหนียวเราเนี่ยมันไม่แตกร้าวเวลาที่เราเผานะครับ อัตราส่วนก็ตามสะดวกนะครับ แต่ทรายเนี่ยอยากจะให้ใส่1ใน 3 ของดินนะครับ ส่วนแกลบเนี่ยอยากให้ใส่ครึ่งหนึ่งของดินเลยนะครับ แนะนำให้คลุกเคล้าส่วนผสมก่อนที่จะเติมน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะทำง่ายครับ แล้วก็ค่อยเติมน้ำทีหลัง น้ำเนี่ยค่อยๆใส่ ค่อยๆเติม ค่อยๆคนไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเละเกินไป ก็คนให้เข้ากันเลยครับถ้าเกิดแช่ดินไว้ก่อนคืนนึงนะมันจะทำง่ายมากๆเลยครับเนี่ยแบบนี้ทิดวันก็ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆครับขั้นตอนการปั้นเตาถ่านนะครับขั้นตอนผสมดินเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยครับทุกคนผสมให้เข้ากันนะครับให้เหนียวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจากนั้นเราเอาน้ำใส่ก้นเตาให้เปียกเลยนะครับใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีครับให้เปียกๆไปเลยแบบนี้ดินจะได้ไม่ดูดความชื้นไปจากขี้โคลนเรานะครับขี้โคลนเราจะได้ไม่แตกร้าวครับจากนั้นเอาดินเหนียวเรานะครับเอาไปเทใส่ขอบบ่อด้านในนะครับย้ำว่าด้านในนะครับเอาเป็นกองๆแบบนี้เลยครับเพราะว่าก้นเตาเนี่ยเราจะทำเป็นแอ่งกระทะนะครับเราก็เลยกองข้างๆก่อนแล้วก็ข้างๆมันเป็นช่องเยอะด้วยนะครับ สาเหตุที่เราทำก้นเตาเป็นแอ่งกระทะนะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยมันจะได้หมุนวนได้ดีครับมันจะได้ไม่ติดขัด EP 1 ลืมบอกไปครับว่าการหันหน้าเตานะครับให้หันหน้าเตาช่องที่เราจุดไฟเนี่ยไปทางทิศเหนือหรือว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะว่า ลมมันมาฟากนั้นเวลาที่เราจุดเตาเนี่ยลมมันจะส่งเข้าเตาง่ายแต่ถ้าเกิดเราหันผิดทางนะครับโอ้โหเป็นเรื่องแน่นอนครับลมก็ไม่พัดส่งเข้าเตาแถมปล่องควันที่เราเอาขึ้นไปมันก็โดนลมจากฟากนั้นเป่าอีกนะครับพยายามลูบให้มันเนียนๆนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเก็บเตาเนี่ยเวลาที่เราเก็บถ่านมันกวาดขี้เถ้าออกง่ายนะครับถ้าเกิดมันกระปุ่มกระป่ำมันโค้งๆงอๆเนี่ยมันจะเก็บขี้เถ้าลำบากนะครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าทิดวันเอาขี้เถ้าจากการเผาถ่านที่หน้าเตาอ่ะมันไม่เยอะครับเตาหนึ่งมีไม่เยอะหรอกแต่ก็เก็บไว้รวมๆกันแล้วก็เอามาล่อนนะครับล่อนเสร็จแล้วขายกิโลละ30 บาทนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสทิดวันจะเอารูปใน TikTok Shop ของทิดวันมาให้ดูนะครับแล้วมันก็ขายหมดด้วยเพราะมีน้อยครับมันมีน้อยจริงๆวางขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าเขาขี้เถ้าไปทำไมนะครับเม้นบอกทิดนะครับทิดรับรองว่าหน้าฝนนี่ขี้เถ้ามีประโยชน์มากแล้วก็ข้างนอกนะครับก็เอาดินเหนียวเนี่ยเอามากบตรงก้อนอิฐแล้วก็ก้อนหินเราให้มิดนะครับแล้วขอบๆอ่ะก็ใส่นิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่หนานะครับขอบๆเดี๋ยวเราต้องใส่อีกแน่นอนครับเวลาเราเผาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้ใส่อีกครับเพราะไม่ว่าเราโปะหนาขนาดไหนนะครับมันก็จะแตกร้าวมาจากข้างในเป็นแผลเดียวกันเลยนะครับ
วันนี้ก่อนจะกลับนะครับให้เราเอาดินแช่น้ำเอาไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้มันจะทำง่ายนะครับมันจะนิ่มฝากกดติดตามทิดวันในเกษตรด้วยนะครับเกี่ยวกับความรู้เรื่องการเผาถ่านแล้วก็เรื่องการปลูกต้นไม้แล้วก็การหารายได้จากสวนป่าใครที่อยากดูเรื่องเผาถ่านยาวๆนะครับอยู่ใน playlist เผาถ่านนะครับกดเข้าไปดูได้สวัสดีครับ
เตาเผาถ่านท่อวงปูน EP 3 ครับนี่คือดินเหนียวที่เราแช่น้ำเอาไว้ข้ามคืนนะครับแต่ทิดวันแนะนำว่าให้ทุกคนผสมแกลบกับทรายแล้วก็ดินเนี่ยให้เข้ากันก่อนตอนที่ดินแห้งๆนะครับแล้วค่อยใช้น้ำแช่แต่ทิดวันแค่ไม่ชอบกลิ่นของแกลบที่แช่น้ำข้ามคืนครับก็เลยยอมที่จะผสมยากหน่อยนะครับก่อนที่เราจะปะดินข้างในนะครับให้เราเอาน้ำพรมปูนก่อนนะครับพรมผนังปูนก่อนเพราะว่าดินมันจะได้ติดดีครับแล้วเราก็เอาดินเข้าไปปะข้างในเลยครับไม่ต้องหนามากนะครับย้ำไม่ต้องหนามากเอาแบบไม่เกิน1นิ้วนะครับหนึ่งนิ้วไม่บรรทัดนะครับไม่ใช่1นิ้วมือแล้วก็ปะไปเรื่อยๆให้เต็มครับเราไม่ต้องปะหนาเกิน1นิ้วเพราะว่าเดี๋ยวเราเผาไปเรื่อยๆมันจะมีการแตกแล้วก็ต้องซ่อมอีกครับแล้วมันจะหนาขึ้นเองครับขอบปากบ่อเองก็ต้องแปะดินนะครับเอาง่ายๆคือส่วนไหนที่โดนความร้อนตรงๆอ่ะเราต้องแปะดินครับตรงขอบฝาขอบบ่อนะครับเราก็จะแปะ ดินหนาหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องรับน้ำหนักของฝาแล้วก็มันจะขูดขีดเยอะด้วยครับจากนั้นเราก็ใส่ให้เต็มนะครับใส่ให้เต็มบ่อแบบนี้เลยถามว่าเราใส่ทรายใส่แกลบกับดินเหนียวขนาดนี้เวลาที่เราไปปากับขอบเตาเนี่ยมันจะแตกร้าวไหม ตอบเลยครับว่าแตกร้าวครับนะมันจะแตกร้าวแน่นอนเดี๋ยววันที่2เนี่ยเราต้องมาเอารองเท้าแตะมาปะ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 ให้มันแน่นแล้วรอยแตกมันก็จะน้อยลงจากนั้นเมื่อมันแห้งระดับหนึ่งแล้วเราจะเอาทรายนะเอาทรายผสมกับน้ำขี้โคลนนะครับแล้วก็เอามาฉาบรอบบ่อครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันการแตกร้าวนะครับอ๋อลืมบอกไปครับดินที่เราใช้ครั้งนี้นะครับใช้ทำเตาครั้งเนี้ยใช้ประมาณ2กระบะปูนครับไม่เยอะไม่เยอะถือว่าไม่เยอะครับเราปะดินเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับอาจจะไม่ต้องเรียบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราต้องฉาบทรายอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดใครไม่อยากจะฉาบทรายก็สามารถทำให้เรียบๆกว่านี้ได้เลยนะครับขอบเตาเราก็ทำหนาหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องรองรับน้ำหนักฝาสำหรับเรื่องฝาปิดเตานะครับมี2กรณีครับกรณีที่1ก็คือใช้ฝาท่อวงปูนเลยนะครับข้อเสียมันจะแตกร้าวไวนะครับถ้าไม่ปะดินข้างในมันจะแตกร้าวไวเพราะว่าปูนเนี่ยโดนความร้อนโดยตรงนะครับข้อ2คือตัดเหล็กแผ่นมาเป็นฝานะครับส่วนทิศวันนะครับใช้ฝาท่อวงปูนเลยครับแล้วก็ใช้ดินปะข้างในตรงที่มันโดนไฟนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวเรามีวิธีแก้ครับตรงรอยต่อของท่อที่เราวางซ้อนกันนะครับตรงนี้จะมีช่องว่างอยู่ย้ำนะครับอย่าปะดินเยอะนะครับให้ปะนิดเดียวนะครับปะนิดเดียวเน้นให้ดันเข้าไปข้างในรูก็พอแล้วก็ปะนิดเดียวเพราะว่าตอนที่เราเผานะครับมันจะแตกร้าวทั้งลูกเลยครับลองนึกถึงภาพแตงโมทั้งลูกนะครับถ้าเราทุบปุ๊บมันจะแตกร้าวทั้งลูกเลยก็เลยให้ปะแค่หน่อยเดียวครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องแตกร้าวจะได้ไม่ต้องเปลืองดินเปล่าๆนะครับต่อมาตรงตีนเตานะครับเราก็เอาดินเนี่ยมาปะมาปิดให้เรียบร้อยนะครับย้ำก็ไม่ต้องปิดเยอะมากครับปิดแค่พอดีก็พอต่อมาเป็นการทำหน้าเตานะครับหน้าเตาเนี่ยสำคัญมากตรงที่จุดไฟนะครับหน้าเตาจะต้องต่ำกว่าพื้นเตานะครับทุกคนสามารถใช้อิฐหรือว่าใช้ดินปั้นเอาเฉยๆก็ได้นะครับแต่ของทิศ ใช้อิฐแดงนะครับมันง่ายดีนะครับอิฐแดงแล้วมันก็กันไฟด้วยเอาอิฐแดงเนี่ยมาตั้งนะ2ตัวด้านข้างนะครับแล้วก็เอาตัวหนึ่งวางข้างบนเราจะทำท่อแบบนี้ลักษณะเหมือนท่อแล้วตะแคงขึ้นไป45องศาขึ้นไปหาเตานะครับเพราะว่าเวลาที่เราจุดไฟเนี่ยไฟมันจะวิ่งขึ้นด้านบนครับที่จะทำออกมาไกลนิดนึงเพราะว่าที่ใช้การอบนะครับก็คือเอาความร้อนเนี่ยวิ่งเข้าไปในเตาโดยที่เปลวไฟไม่ไปโดนเนื้อไม้ไม่ไปโดนฟืนข้างในนะครับซึ่งเตาท่อวงปูนแบบนี้นะครับเราสามารถทำได้2ลักษณะครับก็คือเจาะท่อปล่องควันที่ฝานะครับเหมือนเผาเหมือนเตาถัง200ลิตรเลยครับแต่ในกรณีของทิศวันนะครับเราจะทำแบบเตาอบครับก็คือทำที่จุดข้างหน้าแล้วก็ทำปล่องควันออกทางด้านหลังนะครับการทำเตาแบบเอาปล่องควันออกด้านหลังแบบนี้นะครับถ้าเราเผาถูกวิธีนะครับเถ้ามันจะน้อยนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลานานกว่าการทำท่อออกตรงกลางนะครับการทำท่อออกตรงฝาเลย มันจะจุดไวนะครับมันจะจุดไวแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ถูกวิธีจริงๆอ่ะขี้เถ้ามันจะเยอะนะครับเมื่อเราทำเสร็จนะครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้ครับนี่คือด้านหน้านะครับแล้วมองด้านข้างมันจะ เหมือนข้างบนน่ะมันจะโน้มไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับ ต่อมาเรามาทำปล่องควันด้านหลังกันครับ เราก็จะมาเจาะรูท่อปูนนะครับ กว้างสัก 15 เซนนะครับ หลักการการทำท่อจุดไฟและปล่องควันนะครับ เราลองนึกภาพขีดเส้นตรงนะครับ เป็นพื้นเตา ปล่องจุดไฟนะครับ ต้องอยู่ใต้เส้น และท่อปล่องควันออก จะต้องอยู่บนเส้นนะครับสำหรับปล่องควันนะครับ เราสามารถใช้ดินปั้นได้เลยนะครับ ง่ายดี แต่ทิศวันก็ยังใช้อิฐแดงเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ใช้อิฐสูง 3 ก้อนนะครับ ใช้อิฐสูง 3 ก้อนพอดีเลย ไม่ต้องทำสูงนะครับ เพราะว่าเราจะเอาปล่องนะครับ เราจะเอาท่อควันเอามาตั้งให้สูงเหนือเตานะครับ สาเหตุที่ทำเตี้ยๆแล้วเอาปล่องควันมาใส่ เพราะว่าตอนที่เราปิดเตาเนี่ย มันมีตรงที่เราต้องปิดน้อยครับ มีแค่นี้เอง ถ้าเกิดเราทำท่อยาวขึ้นไปเลย โอกาสที่อากาศมันจะซึมเข้าตรงแถวแถวท่อมันง่ายนะครับ มันปิดยาก ส่วนท่อที่ใช้นะครับ ทิศวันก็จะใช้ท่อไม้ไผ่นะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ครับ
เอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับเตาเผาถ่านท่อวงปูนของเรา ต่อไปนี้ก็ร้อยแห้งนะครับ แล้วก็มาวอร์มเตาแล้วค่อยเผาจริงนะครับ ใครที่ติดขัดขั้นตอนไหนนะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวทิศวันอธิบายให้ฟังนะครับ ฝากกดติดตามทิศวันทางเกษตรด้วยนะครับ เกี่ยวกับการเผาถ่าน แล้วก็การปลูกต้นไม้ปลูกป่า แล้วก็สร้างรายได้จากสวนป่า สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานเราปั้นเตาเสร็จแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับมันจะมีรอยร้าวตามนี้เห็นไหมมันจะมีรอยร้าวเกิดขึ้น ทำยังไงก็มีเหมือนเดิมนะครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือการใช้ก้อนอิฐแบบนี้ครับ ทุบลงไปให้มันแน่นนะครับ รอยร้าวมันก็จะหายไปนะครับ ถึงจะหายไปไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุบเท่าที่เราทุบได้ ย้ำมันทุบได้แค่วันที่ 2 หลังจากเราปั้นเตาเท่านั้นนะครับ ถ้าหลายวันจะทุบไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินมันจะแข็งเกินไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นปั้นเสร็จวันนี้วันพรุ่งนี้มาทุบเลยครับ พอทุบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ มันก็จะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ ก็ต่อไปถ้าเกิดมีรอยแตกร้าวอีกก็ไม่ต้องทุบแล้วนะครับก็มันมีเล็กๆน้อยๆก็รอฉาบทรายเอานะครับ การทำเตาของทิศวันอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ว่าทิศวันเนี่ยได้มาจากประสบการณ์ที่ทิศวันเผามานะครับ แล้วก็ได้วิธีแก้มา เราก็เลยเอามาทำเตาแบบนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เตาเนี่ยมีปัญหาภายหลังนะครับ ฝากกดติดตามทิศวันทางเกษตรด้วยนะครับ กับการเผาถ่าน และก็การปลูกป่า แล้วก็การสร้างรายได้จากสวนป่านะครับ สวัสดีครับ
ปั้นเตาเผาถ่านเตาท่อวงปูนนะครับ EP นี้มาถึง EP ที่ 5 ครับ คือการฉาบทรายนะครับที่ผนังเตาด้านในเพื่อกันการแตกร้าวนะครับ ให้เราขย้ำดินเหนียวนะครับกับน้ำจนเป็นน้ำเละๆแบบนี้ แล้วก็เอามาเทใส่กับทรายนะครับ เราจะไม่เอาดินเหนียวเป็นก้อนๆมาใส่นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปฉาบนะครับ ดินก้อนๆเนี่ยมันจะทำให้ผนังของเราแตกร้าวครับ ส่วนอัตราส่วนนะครับไม่มีแน่นอนนะครับ ทุกคนก็ผสมให้เละๆประมาณนี้ครับ ประมาณว่าปูนที่เอาไปฉาบกับผนังประมาณนั้นเลยครับ ก่อนฉาบทรายนะครับ ให้เราเอาน้ำพรมผนังของเตาก่อนนะครับ จากนั้นก็ทิศวันใช้ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำล้างรถเลย ใช้ในการฉาบนะครับ แล้วก็เอาดินเหนียวเนี่ยเอาโปะไปที่ฟองน้ำนะครับ แล้วก็ราดขึ้นไปแบบนี้เหมือนเราฉาบปูนเลยครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ ให้หนาสักประมาณ1เซนก็พอนะครับ ไม่ต้องหนามากเพราะว่าทรายเขาไม่ค่อยแตกร้าวนะครับ ถ้าเราใส่ทรายเยอะๆไม่ค่อยแตกร้าว อีกอย่างก็คือเวลาที่เราเผาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีรอยปริรอยแตกครับแล้วเราก็ต้องมาซ่อมอีกมันจะหนาขึ้นเรื่อยๆครับแล้วเราก็ฉาบไปเรื่อยๆให้ครบรอบเตานะครับรวมทั้งขอบเตาด้วยนะครับขอบเตาก็ต้องฉาบนะครับเราก็จะเต้นเข้าเต้นออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับจากประสบการณ์นะครับทรายที่เราผสมเละๆเนี่ยมันจะฉาบง่ายกว่าแล้วก็ไม่ค่อยจะแตกร้าวนะครับเตาแบบท่อวงปูนเตาแรกเลยนะครับที่ทิดวันสร้างขึ้นใช้ฟางครับเอาฟางกับขี้โคลนแปะนะครับซึ่งฟางนะครับเป็นตัวยึดเกาะกันการแตกร้าวได้ดีมากๆครับดีกว่าแกลบอีกนะครับแต่พอเผาไปเรื่อยๆนะครับฟางเนี่ยเวลามันโดนความร้อนมันไหม้แล้วดินเราก็จะหลุดออกมาเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นครับเตาที่2นะครับทิดวันก็เลิกใช้ฟางครับแล้วก็มาใช้แกลบแทนก็ปรากฏว่ามันก็ยังแตกอยู่นะครับแตกระแหงเหมือนเดิมอยู่คราวนี้ก็เลยลองเอาทรายนะผสมกับปูนนะครับแล้วก็ฉาบเลยปรากฏว่าได้รอบ2รอบครับปูนมันโดนความร้อนมันก็แตกอีกสุดท้ายก็ลองใช้ดินเหนียวครับดินเหนียวผสมกับทรายนี่แหละในการฉาบรอบแรกๆนะครับใช้ดินเหนียวเป็นก้อนๆพอฉาบไปแล้วมันก็แตกตามก้อนของก้อนดินที่มันใหญ่ๆนะครับหลังๆก็เลยปรับมาใช้น้ำขี้โคลนอย่างที่ทิดวันทำให้ทุกคนดูตอนนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันผ่านมายากมากครับกว่าจะผ่านมาถึงตอนนี้ได้แล้วตอนนี้นะครับทิดวันเอาประสบการณ์3ปีแล้วก็การเผาถ่านกว่า200เตาเนี่ยเอามาแบ่งปันให้ทุกคนแล้วนะครับอยากให้ทุกคนเผาถ่านเป็นเลยครับไม่ต้องมาลองผิดลองถูกเหมือนทิดวันนะครับดูคลิปนี้ดูคลิปของทิดวันเนี่ยแล้วก็ไปทำตามได้เลยครับนอกจากข้างในผนังเตาแล้วนะครับตรงข้างหน้าปล่องไฟปล่องควันหรือว่าขอบเตาที่มันแตกร้าวเนี่ยเราก็ใช้ทรายผสมขี้โคลนเรานะครับซ่อมให้หมดเลยนะครับทั้งรอบเลยนะโดยเฉพาะปล่องควันออกนะครับต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับตรงนี้เพราะว่ามันชอบรั่วครับส่วนตรงฝานะครับทิดวันใช้ฝาของท่อวงปูนนะครับส่วนเนี้ยจะโดนความร้อนเยอะมากนะครับเราก็เลยต้องเอาขี้โคลนผสมแกลบผสมทรายเนี่ยเอามาปะเอาไว้ปะหนาสัก1 เซนก็พอนะครับไม่ต้องปะหนามากเพราะว่าลำพังแค่ฝาเตาเนี่ยมันก็หนักพอแล้วครับ
เราใช้ทรายฉาบนะครับมันจะแห้งไวอยู่รอ2 วันนะครับ ฝากกดติดตามที่วันในเกษตรด้วยนะครับเกี่ยวกับการเผาถ่านทุกเตาเลย การปลูกป่าแล้วก็การหารายได้จากสวนป่านะครับสวัสดีครับ
วันนี้พามาดูผนังทรายที่เราฉาบเอาไว้เมื่อวานนะครับเห็นไหม ถ้าเกิดเราใช้ทรายฉาบนะครับมันจะไม่แตกร้าวนะครับถ้าไม่แตกร้าวความร้อนก็ซึมไปหาท่อวงปูนเราไม่ได้นะครับก็จะดีขึ้น ก็จะมีหลายคนถามว่า เราเอาทรายทั้งหมดฉาบผนังปูนเลยได้ไหมไม่ต้องใช้ขี้โคลนได้นะครับได้แต่มันฉาบยากมันร่วงนะครับ มันไหลหนีมันร่วงหนีนะครับก็เลยต้องใช้ขี้โคลนเนี่ย ฉาบไปที่ผนังปูนก่อนแล้วค่อยใช้ทรายนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยอย่างที่บอกนะข้างนอกคือ ทิดวันไม่โอบดินนะครับเพราะว่าเราอยากให้ท่อเนี่ยมันระบายความร้อนออกได้นะครับเขาจะได้ไม่แตกร้าว ถ้าเกิดเราเอาดินโปะเข้าไปเนี่ยทิดวันเคยใช้ดินโปะเข้าไปนะครับ มันร้อนมันอมความร้อนนะครับแล้วท่อมันก็แตกร้าวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝาท่อนะครับที่เราใช้ดินแล้วก็ทรายแล้วก็แกลบ ปะไว้เมื่อวานนะครับก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ทิดวันจะต้องไปเตรียมฟืนเอาไว้นะครับเดี๋ยวอีก2วันเราก็ต้องเผากันแล้ววันนี้วันจันทร์วันพุธนะครับวันพุธเราน่าจะได้เผาแล้วนะครับ เดี๋ยววันพุธเนี่ย ถ้าเกิดไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์นะครับ <laughs> จะไลฟ์ให้ดูตอนเผา แต่ถ้าเกิดไลฟ์ไม่ได้สัญญาณไม่ดีก็จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับตรงนั้นเราเตรียมทำเตาอิฐแดงแล้วนะครับ คนที่รอเตาอิฐแดง เตาอบนะครับ รอตอนต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามทิดวัลทันเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ